ลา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  เฮ้ย อะไรอ่ะ ลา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  โอ้ย บ้านเราเนี่ยยังทำทางไม่เสร็จอีกเหรอ นานแล้วนะเนี่ย เฮ้ย พอแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้ น้ำอะไรอ่ะมีแต่ฟองทั้งนั้นเลยอ่ะ ช่างมันเถอะไปดีกว่า ลาลาลา ลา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  โอ้ รู้แล้ว ลูกไก่สายฟ้า โอ้ยเจ็บอ่ะ โอ้ยแข็งจังเนี่ย โอ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย ลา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  โอ้ย สะดุดอะไรเนี่ย เฮ้ย หลุมอะไรอ่ะ โอ้โหมีตั้งหลายหลุมแน่ หรือว่า จะเป็นเลยท้อไดโนเสาร์ เฮ้ยแต่มันสูญพันธุ์ไปแล้วนี่หว่า แล้วมันลอยอะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลยอ่ะ ลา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  เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่มันรถเกลี่ยดินนี่โอ้โห คันไปเริ่มเลยอ่ะ โอ้โหดูล้อดิ อุ้ยแข็งมากเลยอ่ะ โอ้โหดูเครื่องดิอุ้ยยังใหญ่เลยโอ้โห โคตรเท่อะ เฮ้ยนี่ไงโอ้โห นี่ไงที่เขาใช้เกลี่ยดินนะโอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ อุ้ยเท่มากเลยโอ้โห ฉันคือ ราชารถเกลี่ยดิน เป็นโคตรเท่เลย โอ้ เจ็บ พ่อจ๋าช่วยด้วยหนูเจ็บ